กว่า5 ล้าน เพราะว่าทุกเดือนมันมีค่าใช้จ่ายค่ะ แต่แม่ไม่มีค่ะ แม่ไม่มีค่ะธุรกิจตอนนั้นล้มเลยจากคนที่มีรายได้หลักล้าน จากคนที่มีรายได้หลักแสนหลักล้านเข้าบัญชีไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยวันนั้นแม้แต่สบู่ก้อนเดียว ยังไม่สามารถถือออกจากโรงแรมของตัวเองได้ ต้องเดินออก จากโรงแรม ชีวิตขนาดนั้นเลย ชีวิตไทยมี moment เหมือนแม่บ้างกดเลข7มาเลยค่ะชีวิตใครมี moment เหมือนแม่บ้างกดเลข7มาค่ะ กดเลข7มาหน่อย ใครเคยชีวิตมีใครเคยมีชีวิต moment แบบนี้บ้างไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยจากเงินในบัญชีเป็นล้านไม่เหลือเลย ลูกนะคะ แม่ไม่มีลูกครึ่งเนาะลูกครึ่งนะคะจากเรียนนานาชาติต้องไปเรียนที่บ้านนอก จากเคยเช่าบ้านหลักหลายหมื่น ต้องไปเช่าห้องเช่า 3,500 ชีวิตใครมี moment นี้เหมือนกันบ้างกดเลข7มาค่ะกดเลข7มากดเลข7มา โอเคสุดยอดมาก นะคะล้มแล้วต้องรีบลุกค่ะเราไม่ใช่ตัวคนเดียว รีบลุกค่ะตอนนั้นออนไลน์มา ไม่รู้จักแม้แต่คำว่าออนไลน์ เล่นเฟซกับไลน์ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าออนไลน์ ไม่รู้จัก อะไรคือออนไลน์ ล้มมาแล้วเราต้องหาทางไปหาสมัครงานก็ไม่มีใครรับ อายุปูนั้นเกือบ40แล้วตอนนั้นไปสมัครงานเขาก็จะเขาไม่ให้เป็นลูกจ้างเพราะว่าแม่จบปริญญาตรี ปริญญาตรีก็ไม่ได้อยู่ดีๆจบนะคะ <laughs> ก็ต้องทำเรียนทำงานด้วยทำงานด้วยเรียนด้วยนะไม่ใช่อยู่ดีๆจบนะคะไปสมัครงานไม่มีใครรับเขาจะให้ไปเป็นหัวหน้างานเราก็ยังไม่ถึง ไม่รู้จะทำอะไร หันหน้าไปที่ไหน จะไปขายก๋วยเตี๋ยวก็ร้านก็อยู่แค่นั้นจะไปเปิดร้านกาแฟก็คือเปิดมาแล้วก็ต้องลงทุนหลายแสน ทำยังไงดีตอนนั้นออนไลน์มาแรงมากค่ะ พี่สาวค่ะ ก็ไปเล่นออนไลน์ไปเจอบิ๊กบอสพอค่ะบนโลกออนไลน์ พอตี 10ลูกกรรมกรรวยเป็นร้อยล้านจากโลกออนไลน์ ใครเคยได้ยินพอตี 10กดเลข888มาค่ะ หรือใครเคยได้ยินขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยกด888มาค่ะ นั่นก็คือบิ๊กพอของเราคำนี้มาจากบิ๊กบอสพอของเราค่ะใครเคยได้ยิน888มาใครเคยได้ยิน888มา ลูกกรรมกรรวยเป็นร้อยล้านจากออนไลน์รวยได้ยังไง เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาค่ะ ตัดสินใจเข้ามาก็มาเจอค่ะบอสสวยบอสวินของเรานั่นเองนะคะกดหัวใจรัวค่ะให้กับนะคะอาจารย์ของเราทั้ง3ท่านหน่อยนะนี่ครับโค้ชชีวิตทั้ง3ท่านเลยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กบอสพอบอสสวยแล้วก็บอสวินของเราค่ะ หัวใจรัวให้กับบอสของเราทั้ง3ท่านหน่อยนะคะหัวใจของพวกเราทุกๆคนเลยเนาะหัวใจหลักของ The iCon ของทีมรังเศรษฐีทุกๆคนเลยหัวใจรัวให้กับบอสของเราหน่อย Life Need Coach เนาะ Life Need Coach ชีวิตต้องการที่ปรึกษาถูกไหม หัวใจรัวๆหัวใจรัวๆสุดยอดมากสุดยอดมากทุกคนสุดยอดมากโอ้ นะคะนี้พันกว่าคนแล้วเยี่ยมยอดมากค่ะเยี่ยมยอดมากเนาะก็ตัดสินใจเข้ามาค่ะตัดสินใจเข้ามาเนาะในธุรกิจนะคะ4ข้อเนาะที่แม่ชอบแชร์ถ้าเป็น MC นะคะในคลาสนักเรียน ข้อแรกค่ะพอเข้ามาเจอธุรกิจนี้ข้อแรกที่ประทับใจที่นี่เปิดบิลกี่ครั้งคะ ที่นี่เปิดบิลกี่ครั้งคะพิมพ์มาค่ะทุกคนเปิดบิลกี่ครั้งคะพิมพ์มาค่ะพิมพ์มาค่ะใช่ค่ะใช่ถูกต้องเลยสุดยอดมากเปิดบิลเป็นแค่ครั้งเดียว แม่เจ้า ครั้งเดียวไม่มี fixed cost ไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องชีวิตมีค่าเหมือนที่เคยทำงานประจำเหมือนที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ต้องมี fixed cost ค่าเช่าค่าคนค่าพนักงานค่าเสื่อมค่าต่างๆไม่มีแล้ว เลิศ เปิดบิลครั้งเดียวข้อ2ค่ะ ไม่ต้องเสียค่า consult ปรึกษาได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโค้ชแม่ทีมไปจนถึง big boss ไปจนถึงบอสเสือบ้าบินไปจนถึง big boss ทอง ปรึกษาได้ฟรีจากคนที่สำเร็จจากครูอาจารย์ของเราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มสักบาท ว้าวเพราะว่าตอนเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะหรือแม้แต่การเป็นพนักงานประจำอะ หน้าที่ที่เรารับผิดชอบมันก็เราก็ต้องไปทำเองถูกปะตอนเป็นเจ้าของธุรกิจไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครค่ะไม่มีใครให้เราปรึกษาฟรีๆไม่มีค่ะแม่เจ้ามันเหงามากมันเหงามากและข้อ3ค่ะ ที่นี่ค่ะ ไม่ได้ทำงานคนเดียวใช่หรือใช่ ไม่ได้ทำงานคนเดียวตอนเป็นเจ้าของธุรกิจนะอยากให้ใครมาช่วยเราต้องเสียเงินจ้างเขาถูกไหมไม่มีใครมาช่วยเราฟรีๆใช่หรือใช่ แต่ที่นี่ค่ะเราไม่ได้เสียเงินสักบาทเพราะว่าที่นี่คือ Win-Win Business และแม้แต่ถึงแม้แต่คนละแม่ มันไม่ได้ win-win เลยมันไม่ได้ win-win เลยแต่ทุกแม่ ทุกคนก็ยินดีช่วยเหลือกันเต็มที่เพราะเราคือทีมเดียวกันเราคือทีมรังเศรษฐีเดียวกันใช่หรือใช่ ใช่หรือใช่นะคะที่นี่เนาะเราไม่ได้ทำงานคนเดียวเรามีแม่ๆเรามีทุกคนนะคะยินดีนะคะให้คำปรึกษาเราทุกคนเลยถูกไหมช่วยเหลือเราเต็มที่ถูกไหม และข้อสุดท้ายค่ะเรียนออนไลน์ฟรีตลอดชีวิต ใครคิดว่า4ข้อนี้โคตรโดนเลยกด999มาหน่อย กด999รัวๆมาหน่อยใครคิดว่า4ข้อนี้โคตรโดนเลย1เปิดเป็นครั้งเดียว2ไม่เสียค่า consult 3ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ4เรียนออนไลน์ ฟรีตลอดชีวิตใครชอบใครโคตรโดนเลย4ข้อนี้999มีแต่หลุด 999มาสุดยอดเลยสุดยอดเลยโดนเนาะมันโดนเนาะนะคะแม่ก็เลยตัดสินใจเข้ามานะคะและนะคะก็คือนะคะเรียนนั่นแหละเหมือนทุกคนมึนมึนมึนงงงไม่มีใครไม่อื่นไม่มีใครไม่มึนถูกปะ <laughs> เข้ามาตอนแรกมันจะมึนมึนมึนๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะใครไม่มึนนี่คือทำใครไม่มึนนี่แบบเทพมาก <laughs> มึนมากเข้ามางงกงเต็กอะไรวะแต่สิ่งหนึ่งนะคะเข้ามาเราก็รีบตัดสินใจค่ะเรียนรู้ตื่นเต้นมากโคตรตื่นเต้นเลยสิ่งหนึ่งนะอาวุธสำคัญของเราเลยนะคะในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะนั่นคือ เขาเรียกอะไรอะโทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊กถูกไหมสำคัญมากๆอินเทอร์เน็ตด้วย โทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ต โน้ตบุ๊ก4-3อย่างนี้โคตรสำคัญเลยสำคัญมากๆเพราะว่าเราจะได้เรียนเยอะมาก เยอะมากฟังเสียง <laughs> ฟังเสียง ฉะนั้นนะใครที่นะคะโทรศัพท์ memory ยังไม่เยอะพอยังไม่มากพอค่ะทุกคน วันนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราจะได้เรียนเยอะมากแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันคือออฟฟิศของเรานั่นเองเหมือนกับวันนี้ที่ทุกคนจะได้เรียน Line OA นะคะเราก็จะต้องดาวน์โหลด New App Application ใหม่นั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่เคยเรียนเนาะนะคะก็นะคะเข้ามาเนาะตัดสินใจลงมือทำนะคะต่อเนื่องนะแม่มาตั้งแต่สมัยพร้อมแม่บ๊อบนั่นแหละ ตั้งแต่ on tour ตั้งแต่ไปสมัยนั่นแหละไปทุกอย่างเลยกับแม่บ๊อบนั่นแหละ <laughs> ตั้งแต่สมัยมาแรกๆเลยไปด้วยกัน นะคะนอนด้วยกันกินด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกัน เหลือแต่ยังไม่มีอะไรกันมีอะไรกันเท่านั้นเอง <laughs> แม่บ๊อบก็มีสามีนะจ๊ะ แม่นะแม่ก็คนละสายกับแม่บ๊อบนะคะ <laughs> อ่ะไปต่อ <laughs> ไปต่อไปต่อนะคนละสายกันนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนางก็เข้ามาส่องนะเนาะเข้ามานะคะแต่ก่อนเราก็เที่ยวเนาะเที่ยวมากกว่า7ประเทศทั่วโลกนะคะไม่เคยเที่ยวก็ได้เที่ยวเห็นแต่แม่ค้าออนไลน์เขาได้เที่ยวเราก็ไม่เคยว่ามันเที่ยวได้จริงหรือเปล่ามาอยู่ที่นี่แม่เจ้านะคะเที่ยวมากกว่า7ประเทศเนาะ เที่ยวฟรีนะคะเสียตังค่าอะไรว่าเสียตังค์ซื้อเสื้อผ้าเนาะไปเที่ยวกันแบบนี้เลยนะคะไปทุกที่เลยงามงามเนาะงามโพดงามโพงามกระดองามกระเดี้ยเนาะภาพนี้ชอบมากสวยไหมคะภาพนี้สวยไหมสวยไหม สวยไหมคะคนหรือวิวเอาดีๆ <laughs> คนหรือวิวเอาดีๆพูดดีๆพูดดีๆมานะพูดดีๆ <laughs> ไม่ใช่หรอกนะคะภาพนี้เห็นแล้วมันชอบเห็นแล้วชอบมากมันเหมือนภาพที่หลุดออกจาก magazine ภาพที่หลุดออกจาก magazine ภาพนี้เราไปเที่ยวมาลดีฟกันแรกบอสสวยรู้ไหมบอสของเราตอนนั้นน่ะจ้างตากล้องค่ะไปถึงมาลดีฟลงทุนให้ทีมงานรู้ไหมว่าหลักแสนค่ะหลักแสนจ้างช่างกล้องไปถ่ายรูปให้กับทีมงานน่ะที่มาลดีฟอ่ะสุดยอดไหมบอสของเราสุดยอดไหมเอาขอหัวใจรัวๆให้บอสหน่อย จ้างตากล้องนะคะไปงานไปที่มาลดีฟกับเราอะมากกว่าหลักแสนนะบอสของเราจ่ายอะสุดยอดไหมสุดยอดไหมสุดยอดไหมบอสของเราเนาะอุ้ยเลยได้ภาพสวยๆแบบนี้แหละนะคะเลยได้ภาพสวยๆแบบนี้แหละหัวใจเลยไว้กับบอสหน่อย โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดนะประทับใจมากนะคือภาพมันสวยเนาะมาลดีฟนะคะแล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะอันนี้ก็ประทับใจนะคะพาลูกไปเนาะบาหลีนะคะครั้งแรกลูกไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะคะเป็นลูกครึ่งเนาะไม่ขึ้นเครื่องบินเพราะว่าเราไม่เคยพาขึ้นเพราะว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่นะคะลูกสามหลานลูกสามหลานหนึ่งเป็นสี่ค่ะเลี้ยงสี่คนค่ะทั่วบ้านค่ะ <laughs> ก็พาลูกไปเที่ยวเนาะนะคะไปเที่ยวบาหลีเนาะนางไม่เคยขึ้นเครื่องครั้งแรกเนาะก็ทริปนี้นะคะแล้วก็พาพี่สาวเนาะไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวมาลดีฟเนาะติด2ที่นะคะก็พาไปสวยๆกันที่มาลดีฟเนาะนะคะและ จากคนที่ไม่เป็นออนไลน์ค่ะวันนี้แม่ก็นะคะสามารถขึ้นมาเป็นโค้ชขึ้นมาเป็นอาจารย์ขึ้นมาเป็นแม่ทีมขึ้นมาสอนวันแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะสามารถขึ้นมาสอนคนขึ้นมาบอกขึ้นมานะคะส่งต่อได้ไม่เคยคิดค่ะไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดว่าเราจะมาพูดได้แบบนี้ไม่เคยคิดฉันจะพูดได้ไหมฉันจะทำได้ไหมวันนี้ค่ะแม่มาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยวันแรกไม่มีใครเก่งค่ะแต่เราต้องฝึกฝนค่ะทุกอย่างที่แม่ทีมบอกให้ทำทำไปเลย ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวได้หรือได้เพราะว่าแม่ทีมที่นี่นะคะหรือบอสเราที่นี่หวังดีกับเราทุกคนใช่หรือใช่ฉะนั้นค่ะถ้าอยากเติบโตอยากพัฒนาแบบยิ่งยวด โปรดจงรับแม่ให้ทำอะไรทำเลยได้หรือไม่ได้ถ้าได้นะคะพิมพ์คำว่าได้ค่ะแม่ได้ค่ะได้ค่ะมาค่ะ ได้แน่นอนมาค่ะถ้าได้พิมพ์ว่าได้แน่นอนมาค่ะได้แน่นอนมาค่ะอ่ะแม่แม่แคปนะคะแม่แม่แคปนะ <laughs> แม่แม่แคปนะคะแคปแคปแม่แม่แคปนะคะแคปแคปแคป <laughs> ลูกเราบอกได้นะคะแม่ก็จัดการเลยนะคะแม่นะ นะคะแม่แคปเรียบร้อยแล้วนะ แม่แคปเรียบร้อยแล้วนะใครบอกว่าได้แน่นอนนะ ใครบอกว่าได้แน่นอนนะแม่ให้ทำอะไรทำเลยนะโอเคไหม <laughs> สุดยอดค่ะสุดยอดมากเนาะสุดยอดมากนะคะอ่ะนะคะและวันนี้นะคะวันนี้เนาะก็สามารถสร้างนะคะรายได้เนาะหลักแสนแม่ยังไม่ได้หลักล้านนะคะได้หลักแสนค่ะ แต่ธุรกิจนี้สามารถให้หลักล้านกับเราได้หรือได้ค่ะได้หรือได้แม่เราพาเราทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ใช่หรือใช่ถ้าใช่ขอดวงไฟรัวๆมาหน่อย คนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้กดลูกไฟรัวๆมาค่ะลูก กดให้กำลังใจตัวเองมากดให้กำลังใจตัวเองมาคนอื่นทำได้แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ดวงไฟรัวๆมา เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดพ่อค่ะแนะนำตัวเองพอแล้วมั่นใจว่าทุกคนนะคะน่าจะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนาะดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะ